อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ กาย วาจาจิตตามังวันทา นาคาเทมบดีเสสุนโท เวสุนเทียเทวาปุ เช เมโทติยมปี กาย วาจาจิตตังมังวันทา นาคาเทมบดีเสสุนโท เวสุนเทีย เทวาปุ เช เม ตาติยมปี กาย วาจาจิตตังอหังวันทา นาคาเทมบดีเสสุนโท เวสุนเทียมเทวาปุ เช เม เมตัญจามาลาโภ เปียโย นาคาคันธาปริตัง กาย วาจาเจียนตามอหังวันทา นางพญานาชินี เสียปทุมมา เวสุนเทียเทวีปัว เช เมโทติยมปี กาย วาจาจิตตัง วันทา นางพญานาคินี เสียปทุมมาวิสุทธิ เทวีปัวเช เม ตาติยมปี มกาย วาจาจิตตังอหังวันทา นางพญานาคินี เสียปทุมมาวิสุทธิ เทวีปัว เช เม เมตัญจามาลาโภ เปียนโย นาคาคันธาปริตัง กาย วาจา จิตตามังวันทา นาคาเทียมบดีเสียสนโท เวสุนเทียเทวาปุ เช เมโทติยมปี กายาวาจาจิตตังมังวันทา นาคาเทียมบดีเสียสนโท เวสุนเทีย เทวาปุ เช เม ตาติยมปี กายวาจาจิตตังอหังวันทา นาคาเทียมบดีเสียสุนโท เวสุนเทียมเทวาปุ เช เมียเมตัญจามาลาโพ เปียโย นาคาคันธาปริตัง กาย วาจาเจียนตามอหังวันทา นางพญานาคินี สี ปทุมมา เวสุทธิ เทวีปัว ชิ เมโทติยมปี กายาวาจาจิตตัง วันทา นางพญานาคินี สี ปทุมมาวิสุทธิ เทวีปัวเช เม ตาติยมปิ มกายาวาจาจิตตัง อหังวันทา ท้าวเวสสุวรรณโน จตุมหาราชิกา ยักขพันตาปัตปุริโต เวสาโปสาปุทังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายา บาง เนียน จากกาวันวันบันสันจัตโตมหาราชิกาอันมีเทาเวสวรรณเป็นเขาเฝ้าอยู่เทียนอุดร เสด็จโยบอนยอดเขาโยคนทอนอีสานราชธานีมีสากวธานีใหญ่กว้าง ห้าสิบโยชน์ในนามดารดาษปฐมศาสตร์ตกแต่งแย่งเขาภควดีลัดดาวันดมดอม ป้อมเสนาบดีสามสิบสองตนเข้า เฝ้าประตูนิเวศสิบสองพ้องเฝ้าเป็นทาสจอมลาซาอินเก้า แล้ววานเสียนเสียนเสียนเทพพรามพ้นบับวอนบิเลกอเนกเตโซเทาเวสวานโนชัยยมังคลา มหาสีลิมังคะเลเส้นองค์เวสสวรรณโนจัตโตโลกบาลทั้งเสีย ว่ามาเดอระวังเอ้ย ละนา ย่อมือน้อมจอมเจ้ายักษา สุราเทวาจอมไทย พระจอมไตในแผ่นพื้นคืนกองพระสุธาพระอาสุรินทราโหผู้บานเจ้าจอมหาน ผลเจอ บทแห่งท้าวเวปาจินติ พระบิดาจอมไตรองค์แก้ว ยอดบไหวจอมไทยพม ดาสิงหีกาสุรินทราโห คนเยอะ จังว่าสาธุเดราสาตนพ่อ นี่แล้ว คิงบาเท้าหงแก้วแล้วเพียงเล็ดที่ องค์ทาน พระผู้บานอยากสา สุราดำนินยินพาให้เพื่อนคืนฟ้ากายาพันโย มณีโชดบนบาผู้บานฟ้าทิศพายับสดับฟังยังท้า